สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำนางจ้าฮอดบ้านก็จัดเลยจ้าเมนูแซ่บซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งแล้วก็ใส่เห็ดใส่หมักอึจ้าพี่น้องนี่เด้ใส่เห็ดเข็มทองใส่ปลาหมึกแห้งโอ้แซ่บอีหลีนางบ่เคยลองจักเทื่อเด้อันนี้ครั้งแรกพริกลูกโดดอืมกำลังฮ้อนดากปากอืมสมอยากอันนี้เผ็ดแฮงผักจากหลังบ้านเจ้าบังงามแฮงอืมอืมอยากอวดต้นใหญ่ครับปลาแห้งแซ่บไหมซื้อมาเราจำซื้อผักบ่ได้ไหมเอาถุงมันถิ่มรสชาติกับผักกาดกวางตุ้งบ้านเฮาน่ะจ้ะแต่ว่ากอมันใหญ่ของคู่กันสมัยแต่เป็นเด็กน้อยกินข้าวบ้านน้าเพิ่นซุปหน่อไม้ส้มเวลาเราทอดปลาแห้งแล้วว่ามันเค็มเราทอดเสร็จเราเอาน้ำตาลโรยแซ่บไปอีกแบบน้อยไปโรงเรียนเบิดกินข้าวเสร็จนางก็ไปรับลูกประมาณบ่ายสองไปรอ แซ่บดี มักแบบรมควัน มันสิเค็มหน่อยกว่าอีหยังกว่าปลาขี้โกะบ่ฮะ ปลาขี้โกะแม่จ้ะมันบ่ค่อยเค็มปานนี้ อันนี้ปลา ปลาช่อนทะเลเด้อ ปลาแห้ง มันสิมีสองแบบ แต่ว่านางลืมเอา อีกแบบหนึ่งมา เห็ดเข็มทอง ป๊าดคือมาตอนยาวแต่ปะเบิ่งได้ไหมมันบ่สุด <laughs> กินข้าวแกงเป็นตาแซ่บได้จ้ะใส่ปลาหมึกแห้งก็เลยลองเบิ่งแซ่บอีหลี มันตวงดี ใส่หมึกอึ เพิ่มความหวาน หางน้ำมัน อืม ลูกโดดมักพริกอันนี้เผ็ดละ อืม พริกอีหยังพริกส้ม พริกกะเหรี่ยงแม่นบ่ อืม อีกหน่อยหนึ่งก็พอ จานนี้ก็สกัดจุดแล้ว ผักอันนี้แซ่บแฮงปลูกง่ายเดี๋ยวสิซื้อมาปลูกอีกคันมันเบิด พี่น้องเบิ่งผักกาดนางดูจ้ากอใหญ่ ใหญ่นางสิลกให้เบิ่ง พุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งสะออนบ่ได้อยู่บ้าน อาทิตย์หนึ่งเจ้าเบิ่งได้ไหมอันนี้ก็คือกอหนึ่งได้จ้ารสชาติคือผักกาดกวางตุ้งจ้าพี่น้อง นางบ่รู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักกาดหยังเด้อนางก็สิว่าผักกาดกวางตุ้งล่ะแต่ว่ามันบานออกด้านข้าง เออเจ้าเบิ่งได้ไหมพุ่นน่ะ กอบักใหญ่เลยมีหลายได้จ้ะว่ะ นางสิลกจากสองกอก็พอจ้ะมันงำคนอื่นน่ะนี่ กอใหญ่หลายแต่สองกอนี่ก็จุกแล้วจ้า นี่ เห็นบ่ พุ่นนะ ปะโถกอใหญ่คักแซ่บพร้อมเด้อจ้า กินข้าวแล้วแล้วมาเตรียมอาหารไว้ให้ลูกจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องนะเฮ็ดพาสต้าซอส เฮ็ดถิ่มไว้แล้วก็ สิขับรถไปรับเด็กน้อยซะเนาะจ้ะเลิกเรียนมาก็สิได้กินข้าวแซ่บๆประมาณนี้ล่ะจ้ะคุณแม่แล้วซดกาแฟเบิดแก้วนี้ ซอสพาสต้าก็สิแล้วพอดีจ้ะ หอมแต่บ่ว่าเวลาเฮากินของเผ็ดส่วนมากเฮามักสิมองหาของหวานจ้ะนางเนี่ยคนหนึ่งเลยล่ะนางบ่รู้ว่าคนอื่นเป็นคือนางบ่เด้อจ้ะ กาแฟตัวนี้ระงับนางได้ดีมากๆเลย อืม ระงับสติอารมณ์ที่เฮาสิไปคั่วของหวานของอีหยังมาซั่นจ้ะเจ้าเบิ่งกางเกงนางเอวลมทุกคนนางได้ปิ้น นางได้ปิ้นอันนี้ขึ้นมาเอามันโลมลง โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปแล้วเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่มาติดตามชมจ้ะ